ทุกๆการตัดสินใจของเรา การเป็นผู้นำคงจะต้องคิดถึงคนอื่นก่อนที่จะคิดถึงตัวเองเนาะว่าถ้าการตัดสินใจเราตัดสินใจแบบนี้แล้วผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับทีมงาน กับบริษัท กับ stakeholder ต่างๆ มันจะมีอะไรบ้าง consequences ของมัน quality ตรงนี้ของความเป็นผู้นำเนี่ยสำคัญมากในการที่เราจะต้องคิดถึงคนอื่น ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับคนอื่นก่อนที่จะคิดถึงตัวเอง ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรลดา พูลวรลักษณ์นะคะ ต่อจากนี้ไปเป็นเรื่องราวของดิฉัน และก็ MajorDevelopment ค่ะ MajorDevelopment เรา Core Business ของเราก็คือReal Estate นะคะ เราทำทั้งในส่วนของ Residential for Sale Hotel แล้วก็ Office Building ค่ะ จบมาก็ช่วยคุณพ่อทำงานเนาะ เกี่ยวกับentertainment business เกี่ยวกับโรงหนังอยู่ 5 ปี หลังจาก 5 ปีก็คิดว่าอยากจะทำอะไรเป็นของตัวเอง ก็เลยคิดกันกับน้องชาย 2 คน เราก็เลยออกมาทำในส่วนของอสังหาเนาะเป็น Real Estate คนจะรู้จักเมเจอร์ว่าเราทำคอนโดมิเนียม high-end เนาะ เพราะว่าคนจะรู้จักแฮมตันเนี่ย แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราเริ่มจากแนวราบด้วยเนาะ เราทำ Garden View Cluster Home ช่วงที่เราเริ่มคือเราช่วงเป็นช่วงของต้มยำกุ้ง เพราะฉะนั้นเรามี one shot หมายความว่าถ้าเราทำแล้วมัน fail เราก็คงไม่ได้ทำต่อ เราสามคนพี่น้องก็ตั้งใจทำค่ะ จนกระทั่งก็อาจจะโชคช่วยด้วยแหละ แล้วเราก็ประสบความสำเร็จ หลังจาก Garden View Cluster Home เราก็เริ่มเบนเข็มมาทำคอนโดมิเนียม แล้วก็เป็น Major Development แบบที่ทุกคนรู้จักทุกวันนี้ค่ะ มันคงต้องเริ่มมาจาก belief ก่อนเนาะของคน Major Development นะคะ เรา believe ใน คำที่ว่า crafting landscape to excellence ก่อน พูดถึง crafting landscape to excellence เนี่ย มันก็จะโยงไปจนถึงเป้าหมาย ต้องบอกว่าเรากำหนดเป้าหมายเนอะหลังจากที่มีโควิดอะไรเงี้ยค่ะ เราบอกว่าเราอยากที่จะเป็น future proof company คราวนี้การที่จะเป็น future proof company ได้เนี่ย มันก็ต้องมี 2 กลยุทธ์หลักๆ ที่เราต้องทำ เรื่องแรกก็คือเราต้อง strengthen ตัว core business ก็คือเรื่อง best in class นะคะ ก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของ diversification ก็คือ diversify สู่น่านน้ำใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นอะไรที่มันแตกต่าง completely จากสิ่งที่เราเคยทำอยู่ เวลาเราทำอสังหาริมทรัพย์ มันจะมีหลาย segment เนาะ segment ที่ราคา 50 ล้าน 100 ล้าน 5 ล้าน เพราะฉะนั้นเราคงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะใช้ just วันมาตรฐาน แล้วเราบอกว่านี่คือ best สำหรับมัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าเรา positioning ตัวเอง แล้วเราก็ aim ไปว่าเราจะเป็น best ในแต่ละคลาส ไม่ว่าคลาสนั้นๆจะเป็นในระดับราคาที่เท่าไหร่ อันนี้คือที่มาของคำว่า best in class ค่ะ เราเป็นทั้ง 3 อย่างในแต่ละเรื่องที่แตกต่างกันเนาะ ถ้าบอกว่า the first เราเป็น developer รายแรกที่พูดชัดเจนว่าเราเป็นpet friendly residence เรามีความรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้สัตว์เลี้ยงมันเหมือนเขาเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งของครอบครัวทุกครอบครัว แล้วด้วยไลฟ์สไตล์ของคนที่เปลี่ยนไปอาจจะเป็นคนโสดมากขึ้นหรือเปล่า คนขี้เหงามากขึ้นไหม เพราะฉะนั้นการที่มีสัตว์เลี้ยงเข้ามาเติมเต็มในชีวิตเนี่ยมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ของคนไปแล้วอะค่ะ Major Development เป็น Developer รายแรกที่เรามีความชัดเจนเรื่องการเลี้ยงสัตว์ จริง ๆ แล้วมันมาจากเราเป็นคนรักสัตว์ด้วยแหละเนาะก่อนที่เราจะมาทำตรงนี้เราก็จะมีคอนโดของตัวเราเอง แล้วเวลาเราไปเราก็จะเห็นป้ายใหญ่มากเลยที่เขียนว่าห้ามเลี้ยงสัตว์ แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นเหมือนกันหมดก็คือว่าทุกคนเอาสัตว์เลี้ยงของตัวเองใส่ตะกร้าหรือใส่กระเป๋า แล้วก็แอบเอาขึ้นไป อันนี้เป็นพฤติกรรมที่เราเห็นในทั่ว ๆ ไปเลย คำถามคือว่าแล้วถ้ามันเป็นไลฟ์สไตล์แล้วทำไมต้องแอบในเมื่อมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตมันก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตเนาะนั่นคือที่มาของวิธีคิดว่าโอเค ตั้งแต่โครงการแรกของ Major Development เราก็เริ่มเลี้ยงสัตว์ได้ พอเราเริ่มเลี้ยงสัตว์ได้ แล้วเราก็พัฒนาโครงการมาตลอดระยะเวลา 20 กว่าปีนะคะ ตั้งแต่จุดนั้นเนี่ยเราก็เรียนรู้ว่าอันไหนถูกผิด ควรทำควรต่อยอด เราก็เลยกำหนดขึ้นมาเป็น Major Petscape ใน Major Petscape มีอะไรบ้าง ใน Major Petscape มีPetscape Guide เนาะ เป็นแนวทาง มันเป็นกฎระเบียบที่จะทำให้คนที่รักสัตว์ เลี้ยงสัตว์ มีสัตว์ และคนที่อาจจะรักสัตว์ไม่มีสัตว์ หรือคนที่อาจจะไม่ได้รักสัตว์มาก สามารถที่จะอยู่รวมกันได้อย่างลงตัว เราก็จะมีguideline ตัวนี้ขึ้นมานะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นตัว Petscape Community เนาะ เราก็สร้าง Community ให้เกิดขึ้นให้คนรักสัตว์สามารถที่จะมาเจอกันได้ มี Activity มี CRM ในส่วนของ Major Prestige ที่จะหา partner เข้ามา support ให้เกิดในส่วนของ Petscape Privilege ขึ้นก็คือสามารถได้รับส่วนลดเวลาไปหาหมอ ไปนอนโรงแรม ซื้ออาหารสัตว์ แล้วก็อื่นๆอีกเยอะมากอะค่ะ ที่เป็นไลฟ์สไตล์ของคนที่เลี้ยงสัตว์แล้วเขาจะต้องใช้ต้องเป็นต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีในส่วนนั้นเนาะ อีกอันหนึ่งก็คือ Petscape ในส่วนของ specification อย่างที่บอกเราไม่ใช่เป็นแค่เป็นคอนโด เป็น residence ที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ แต่เราใช้ประสบการณ์ 20 กว่าปีของเราเนี่ย ในการที่จะเลือกสรรวัสดุ เพราะเราเข้าใจว่าคนที่รักสัตว์ คนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร ในเลเวลของห้องพักแล้วก็ในเลเวลของส่วนกลางด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่เราเลือกใช้ภายในห้องพักอะไรบ้างที่มันเป็น pet friendly อะไรบ้างที่มันดูแลรักษาง่าย อย่างที่เราบอกว่า Major ในเรื่อง quality เนาะเพราะฉะนั้นนอกจากจะ friendly กับน้องหมาน้องแมวแล้วเนี่ยยังต้อง easier to maintenance ด้วย long term มันยังต้องดีอยู่ มันต้องไม่เก็บกลิ่น มันต้องไม่ toxic ทั้งกับทั้งสัตว์เลี้ยง แล้วก็เจ้าของห้องอะไรประมาณนี้ส่วนกลางว่าถ้าคนมีสัตว์แล้วจะต้องพาออกไป ทำ activity อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีการจัดสรร facility ส่วนนั้นๆ ให้กับสัตว์เลี้ยง ตั้งแต่โครงการแรกที่ Major Development เข้ามาทำเราก็เริ่มให้เลี้ยงสัตว์ แล้วเราก็พัฒนาต่อยอด เพราะฉะนั้นทุกโครงการของ Major Development เราจะเลี้ยง สัตว์ได้เนาะ อันนั้นคือ the first เนาะ The best เราโฟกัสแล้วเราตั้งใจที่เราจะทำทุกโครงการของเราให้เป็น best in class The difference เราว่าเรามีความแตกต่างนะคะ ในเชิงของ design concept ในเชิงของวิธีคิด Major Development เวลาพูดเรื่อง crafting landscape to excellence เนี่ยเรา attention to details เนาะเราใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ functionality practicality ในการออกแบบ เราไม่ใช่แค่ just ออกแบบเพื่อที่จะทำ product แล้วก็ขาย เราจะ attention to details ในส่วนนี้ค่อนข้างเยอะ เรื่องที่ 2 ที่เราให้ความสำคัญ เราเข้าใจไลฟ์สไตล์ของคน อย่างสมมุติว่าเราจะทำคอนโดมิเนียมใน segment ที่มันมีอายุระหว่าง 30 40 50 60 need pain point preference ต่างๆ ของกลุ่มคนเหล่านี้มันจะมีความต่างกัน เพราะฉะนั้นเราต้อง understanding lifestyle นะคะ เรื่องที่ 3 ก็คงจะเป็นเรื่อง quality คุณภาพ สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยทำยังไงที่จะทำให้มันมีมูลค่าสูงสุดในระยะยาวเนอะการที่เราคนเราจะซื้อที่พักอาศัยเนี่ยเหมือน investment ประเภทหนึ่งในชีวิตของคนเนอะเพราะฉะนั้นคน Major Development มีความเชื่อว่าเรื่อง quality คือสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญ top notch quality คือประเด็นที่ 3 ของเรา ประเด็นที่ 4 เรื่องบริการหลังการขาย ในความหมายไม่ได้หมายถึงแค่การบริการหลังจากที่ส่งมอบห้องชุดไปแล้ว แต่หมายถึงเรา caring ตั้งแต่เริ่มเป็นลูกค้าเราช่วงการส่งมอบห้องจะติดต่อแบงก์ขอสินเชื่อ เราก็จะมีทีมงานที่อำนวยความสะดวกให้นะคะ ช่วง warranty period ต่างๆ เราก็ดูแล เรื่องสุดท้ายคงจะเป็นเรื่อง enduring purpose อันเนี้ยมันเป็นความแตกต่างของวิธีคิดของคนเมเจอร์อย่างชัดเจน สิ่งที่เราบอกทีมงานก็คือว่าเราไม่ใช่แค่สร้างบ้านสร้างคอนโดเนาะแล้วเราก็ขายเพื่อทำกำไรสูงสุด แต่สิ่งที่เราทำมันมีความหมายมากกว่านั้น เพราะคำว่าบ้านเนี่ย มัน meaningful มากๆ คนหนึ่งคนเก็บเงินมาทั้งชีวิตเพื่อที่จะมีบ้าน คนหนึ่งคนเก็บเงินเพื่อที่จะซื้อบ้านให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ มันคือมีความหมายมากๆ หรือคนมีครอบครัวแล้วต้องการจะสร้างบ้านให้กับครอบครัว สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันมีความหมายลึกซึ้ง เราอยากให้ทุกคนมีวิธีคิดแบบนี้ วิธีคิดอย่างเงี้ยเวลาเรามีวิธีคิดอะไรที่เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันมีสิ่งที่มีความหมายมากๆกับชีวิตคน มันจะทำให้การตัดสินใจในเรื่องของการออกแบบ การเลือกวัสดุ การหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปหมด เวลาเราบอกกับทีมงานที่เป็นวิศวกรเราจะพูดเสมอว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณแค่คิดว่าคุณกำลังทำบ้านให้ตัวคุณเองอยู่ คุณกำลังทำบ้านให้คนที่คุณรักอยู่ คุณกำลังทำบ้านให้ครอบครัวเราเองอยู่ ถ้าเรามีเซตในความคิดแบบนี้ action ที่ตามมา decision ที่ตามมา มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เราเชื่อว่าสิ่งนี้คือความต่าง นะคะ be different ในวิธีคิด เรา เป็นคนรักสัตว์มากเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณยายตั้งแต่เด็กๆเราอยู่กับยายแล้วยายก็จะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงจนมีแมวเยอะแยะมากมายก่ายกองเราก็จะไปช่วยคุณยายแบบ ให้อาหารแมวอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะปลูกฝังจากอย่างนั้นโดยไม่รู้ตัวก็เลยจะเป็นคนรักสัตว์รักสัตว์ในความหมายของเราคือเรารักสัตว์แล้วก็ทุกประเภทเลยเนาะ เราก็เริ่มจากเลี้ยงหมาเราก็เลี้ยงหมามาเรื่อยๆค่ะเหลือตัวสุดท้ายในครอบครัวนี้เรามีความรู้สึกว่า เรา อยากให้เวลาเขาให้เต็มที่แต่ว่านกนี่เป็นข้อยกเว้นเพราะนกไม่ใช่หมา เราเห็นนกมันน่ารักดีค่ะแล้วเราก็เลยซื้อเขามาตั้งแต่เขายังขนยังไม่ขึ้นเลยประมาณ5 อาทิตย์มั้ง5 อาทิตย์มีคนบอกกับเราว่าจะซื้อนกเนี่ยต้องซื้อนกที่โตหน่อย เพราะว่าไม่งั้นจะเลี้ยงไม่รอดแต่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากมี bonding กับเขาตั้งแต่เขายังเล็กๆอ่ะเราก็เลยเอาเขามาตั้งแต่เขา5 อาทิตย์แล้วเราก็เลี้ยงเขามาเรื่อยๆจนตอนนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แล้วค่ะหล่อเลยแหละ เราก็เลยมีการ provide facility ต่างๆเพื่อที่จะทำให้คนที่รักสัตว์แล้วก็ตัวสัตว์น้องหมาน้องแมวเองมีความสุขในการที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ใน สถานที่ใดสถานที่หนึ่งเพราะฉะนั้นของโครงการของแต่ละโครงการของ Major Development ก็จะ provide สิ่งเหล่านี้เอาไว้ให้เพื่อที่ทั้งเจ้าของสัตว์แล้วก็ตัวสัตว์เลี้ยงเองก็จะได้มีความสุขด้วยกันทั้งคู่อะไรประมาณนี้ค่ะ นั่นคือ meaning ของตัวสุขเท่าเทียมแคมเปญที่ทีมงาน Corporate ได้ทำขึ้น เพราะว่าเราเชื่อว่าเมื่อคนรักสัตว์แล้วมีความรู้สึกว่าสัตว์คือส่วนหนึ่งเป็นสมาชิกของครอบครัวก็คงจะอยากให้ทั้งตัวเองแล้วก็สัตว์เลี้ยงของตัวเองมีความสุขไปด้วยกัน คือจริงๆ Major Development เราตีกรอบของเราแค่การเป็น Real Estate Developer แต่เมื่อประมาณสัก2 ปีที่แล้วเราบอกว่าเราจะไม่ตีกรอบตัวเราเองว่าเราเป็น Real Estate Developer แล้ว เราจะเป็น Lifescape Developer เพื่อที่จะทำให้เรามี opportunity ในการที่จะ expand business ไปใน scale ที่กว้างขึ้น เรามีการ set up บริษัทที่ diversify port ไปทำในธุรกิจอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Techscape นะคะ เราตั้งบริษัทขึ้นมาหรือตัว Healthscape ที่เราทำเกี่ยวกับภูมิทัศน์ของสุขภาพในทุกๆมิติ คงจะได้เห็นในส่วนที่สัมพันธ์กับตัว core business ด้วย อย่างเช่น service ต่างๆ ที่เราสามารถจะ integrate สิ่งที่เรามีอยู่แล้วคือ real estate บวกกับ wellness ที่มันเป็น health ได้มากขึ้นในอนาคต หรืออาจจะเป็นในเชิงของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มันจะออกมาแล้วตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนในการดูแลสุขภาพ เพราะว่าคนสมัยนี้จะหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็ life span ของคนตอนนี้ก็จะมากขึ้น เขา predict ไว้ว่าในอีกไม่นานเนี่ย คนอายุ 120 150 อาจจะไม่ใช่เรื่องที่แปลกอีกต่อไป คนเราจะมีช่วงของ Silver Age ที่มันยาวขึ้น ในอีกไม่ถึง 10 ปีข้างหน้าเนี่ย เราจะกลายเป็น Super Age Society แล้วไม่ใช่แค่ Silver Age ไม่ใช่แค่ Aging Society เนาะ แต่มีปริมาณของคนที่ประมาณ 60 เกือบ 30% ของประชากรทั้งหมด แล้วมันก็คงไม่ใช่เป็นเฉพาะในเมืองไทยเพียงอย่างเดียว มันต้องบอกว่าทั่วโลกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึง Healthscape อย่างเดียว เราก็คงจะโฟกัสในส่วนของ Silver Age Population ไม่ว่าจะเป็น Product หรือไม่ว่าจะเป็น Service ของในกลุ่มนี้ก่อนค่ะ